สวัสดีค่ะ นี่ก็คืออกไก่นะ วันนี้เราจะมาทำ ไก่ทอดน้ำปลาเนาะ ก็เราต้องมาหั่นเป็นชิ้นๆกันนะคะ แล้ว ก็หั่นเสร็จแล้วนะคะ เป็นเส้นๆนะ เป็นเส้นๆนะคะ เพราะว่าเวลาเขาสุกเขาจะหดตัวลงนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปหมักอีกครั้งนะคะ แต่เราจะหมักสัก นิดนึงนะคะ แล้วใส่น้ำตาลนะ เพราะว่าเป็นคน จะชอบออกหวานนิดนึงนะคะ ก็ปรุงด้วยชูรสนะ แล้วก็ น้ำปลานะคะเป็นเมนหลักของเขานะ แต่น้ำปลาที่นี่เค็มมากนะ เราจะไม่ใส่เยอะนะ ก็ปรุงรสทั่วไปนะ ใส่ น้ำมันหอยนะ นิดหน่อยไม่เยอะนะ ก็ตามชอบนะ ชอบใส่อะไรก็ใส่ไปนะเพียงแต่ว่าเราใส่น้ำปลาเป็นเมนหลักนิดนึงนะ เพราะปกติทำอาหารบางอย่างนกจะไม่ใส่น้ำปลานะ เพราะว่าอย่างอื่นก็มีรสชาติดีแล้วนะ เราจะไม่ใส่นะ ก็ใส่ผงปรุงรสนิดนึงนะคะ เพื่อความนัวของเขานะ แล้วก็ พริกไทยนะคะพริกไทยนะ เสร็จแล้วนกจะใส่แป้งนะคะ เพื่อให้เขานิ่มนะ คือนุ่มอ่ะนะคะ เนื้อจะได้นุ่ม เราจะขยำให้เข้ากันนะคะ แล้วก็จะไปพักไว้นะ ก็ไม่มีสูตรตายตัวนะ เพราะว่าต้องหมักไปพักไว้ให้ ซอสเข้าไปในเนื้อไก่นะ แต่ถ้าเราใส่ น้ำปลาหรือใส่ซอสเยอะไปเนี่ยเขาจะเค็มนะคะถ้าเราหมักนานนะ ถ้าหมักพอดีเนี่ยไม่เกินครึ่งชั่วโมงหรืออะไรประมาณนี้นะจะพอดีเวลาเรามาทำอาหารนะคะ โอเคค่ะก็ เดี๋ยวไปหมักไว้นะ โอเคค่ะ ขณะที่เราไปหมักเนื้อไก่นะ เราจะทำข้าวเหนียวเนาะ กินกับไก่ทอดนะ ไก่ทอดน้ำปลา เรามีข้าวเหนียวดำนะ เราแช่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะ เพราะไม่งั้นเขาจะไม่ค่อยสุกนะ เพราะจะแข็งมากนะ ก็จะมาผสมกับข้าวเหนียวขาวนะ ก็จะทำให้สีสวยนะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปเข้าไมโครเวฟนะ ประมาณเฉลี่ยประมาณ 6 นาทีนะคะ น้ำนี่แค่เสมอข้าวก็พอนะคะอย่า เพราะว่าเราแช่ตั้งแต่เมื่อวานนะคะเราไม่ใส่น้ำเยอะนะคะ เพราะน้ำเยอะจะแฉะนะคะ ก็ประมาณข้าวเสมอน้ำกับข้าวเสมอกันนะคะเดี๋ยวเราจะคลุกๆแล้วก็แรปแล้วก็เข้าไมโครเวฟประมาณ 6 นาทีนะคะกลับ 3 นาทีกลับแล้วก็มาแรปเข้าไปใหม่อีก 3 นาทีนะคะ สีสวยน่าทานไหมเอ่ย จะให้สวยกว่านี้ก็ต้องเพิ่มข้าวเหนียวดำลงไปอีกนะคะแต่นกชอบประมาณนี้นะ แล้วนิ่มนะนิ่ม ทิ้งไว้ข้ามคืนก็ได้นะคะ ไม่ต้องเอาเข้าตู้เย็นนะไว้ข้างนอกนะ นิ่มกินอร่อยเลยค่ะ กินได้เลยไม่ต้องอุ่นด้วยซ้ำนะ ก็หมักมาได้เกินครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ นกจะเข้าเตาอบหน่อยนะคะ เพื่อให้เขาหมาดนะคะ ถึงจะมาทอดนะคะ นี่ก็คือเนื้อไก่ที่เราเข้าอบแล้วนะ ตอนนี้เขาก็แข็งแล้วนะคะ แข็งตัวพร้อมที่จะทอดนะคะ เราจะต้องจัดให้เขาเป็นเส้นตรงไว้นะคะ เวลาเขาอบนะ เวลาออกมาเขาจะได้มีเส้นสวยนะคะ ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟแล้วก็เอาออกเลยนะคะ จัดใส่จานเตรียมทานนะคะ เหลืองสวยแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ อาหารกลางวันมื้อนี้นะคะ อกไก่ทอดน้ำปลาค่ะ แซ่บๆอีกแล้วนะ มีแจ่วเนาะ แจ่วมะขาม ข้าวเหนียว ร้อนๆ มีแตงกวาจิ้มนะ กินแกล้มนะ งานนี้ยัมมี่ค่ะ ถ้ามีส้มตำแตงก็จะดีนะ แต่ว่า <laughs> ขี้เกียจทำนะ ทานแค่นี้ก็ทานคนเดียวนะ แต่ว่า อกไก่ทอดนี่ฝรั่งอาจจะทานด้วยนะคะ เพราะว่าเขาทานได้แล้วไม่เผ็ดนะ รสชาติอร่อยค่ะ ก็อย่างที่ ปรุงให้ดูนะคะว่าใส่น้ำปลาเป็นเมนหลักนะคะ แล้วก็ ซอสอย่างอื่นนิดหน่อย แล้วก็ชูรสน้ำปลานะคะ น้ำตาลนิดนึง ผงปรุงรสอะไรประมาณนี้นะคะ แต่เราจะเน้นน้ำปลานิดนึงนะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะเพื่อน love love ค่ะ bye